สดีคร
สวัสดีคัรับ
บ อ่ามาพบกับพวกเรา Clinic HD อีกแล้ววันนี้
ใน อี พี ที่เท่าไหร่
สิบห้าแล้ว
สิบห้าเฮ้ยเราไม่ไม่ได้ไม่ได้ไอ้นี่กันนานแล้วนะเนี่ย
ไม่ค่อยมีรถมาขาย
<laughs>
เมื่อเดือนสองเดือนที่แล้วก็มีอีเวนต์เยอะอ่าแล้วก็เดินสายไปอีเวนต์บ้างงานแข่ง
ใช่ใช่
drag งานกินเหล้าอะไรเงี้ย
นะเรา
ต้องเซ็นเซอร์ปะเนี่ยตอนเนี้ย อ่ะ
<laughs> เราก็พอได้
ก็ตามนั้นนะครับวันนี้เรามีอะไรมาครับช่างติ่ง
วันนี้วันนี้เรามีเป็น Fat Boy CVO นะครับเครื่อง
อ่า
หนึ่งร้อยสาม cubic ตัวนี้เป็นแต่งออกมาเนี่ย ออกมาจากศูนย์เลย ออกมาจากฮาร์เลย์เลย
คือตรงตรงปีเลย
ใช่ตรงปี
แต่งตรงปีเลย
ตัวตัวนี้ปอยรู้ไหมว่ามันมีกี่สีปีศูนย์หก
ที่ผมเห็นนะ
คร่าวๆอ่ามีแดง
แดง มีเหลือง
แดงเหลือง
แล้วก็จะเป็นเทาๆหน่อย
เหลือง ใช่ไหมเออมีประมาณสามสี
อ่าประมาณสามสีครับประมาณสามสี
แต่พี่ว่ารถปีนี้แม่งที่สุดเลยนะ
ก็ ก็เป็นช่วงที่ฮาร์เลย์เนี่ยออก
ใช่
ซี วี โอ มาใหม่ๆ
ใช่
พูดง่ายๆว่าเป็นสำนักแต่งของฮาร์เลย์เดวิสันเลย
ใช่ใช่
อ่า พูดง่าย
สังเกตว่าเครื่องเครื่องเครื่องทุกอย่างนี้มันจะเหมือนก็ออกมาจากโรงงานแล้วแบบ perfect ที่สุดเลย
ถูก ร้อยสามนี่เท่ากับเครื่อง Street Glide ปีสิบสอง สิบสามเลยนะ
ใช่ใช่
ใช่คือถ้าเป็นสมัยนั้นคือล้ำเลยใช่
เดี๋ยวนะ
ก็เอางี้ครับ รถเนี่ยมันมันมันเท่มันขายตัวมันเองอยู่แล้วเอาของแต่งดีกว่าช่างติ่งอ่ะคันนี้แต่งอะไรมาบ้างครับช่างติ่ง
อ่ามันขายตัวเอง เอาของแต่ง วันอ่าคันนี้คันนี้จะมีจะมีของแต่งจะเป็น
อ่า
ตัวชุดสปอตไลท์นะครับ
ครับ
นะชุดสปอตไลท์
ตากล้องซูมดูสปอตไลท์หน่อยครับ
นี่สปอตไลท์ชุดนี้ นี่
สปอตไลท์นี่ก็หลายหมื่นบาทนะครับเนี่ย
สปอตไลท์ ไฟมิกกี้เมาส์
อ่า
แล้วก็แต่ว่าเราบอกเลยนะไอตัวขาเนี่ยไม่ได้ขาแท้
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมอันนี้ไม่แท้
ไม่แท้นะอันนี้ไม่แท้อันนี้ไม่แท้ใช่ใช่
แต่ว่าพวกดวงไฟข้างใน
ใช่แท้หมดแล้วก็จะมีเป็นกันล้ม
ครับผม อ่ากันล้ม
นะกันล้มมีไฟ daylight
มีไฟครับผม
แล้วก็มีท่อ
อ่าเป็น big radius
big radius นี่
คือรุ่นรุ่นนี้ต้องต้อง
พิมพ์นิยม
อ่าพิมพ์นิยมเลยต้องรุ่นนี้เลย
เรียกว่าพิมพ์นิยมพิมพ์นิยม
อันนี้รู้สึกจะมีกรองด้วยนะครับมีกรองอากาศข้างในใต้ในนี่มองไม่เห็นแต่ว่าเป็นกรอง high flow
ใช่ ใช่มองข้าง ในเราใส่กองเพนไว้
กรองเพน
กองเพน
อ๋อเวลาเรียกพระ ระฆังต้องเข้าแล้ว
แล้วก็จะมีชุดฝาถังนะครับ
อ่ะ อ่าเป็นชุดฝาถัง
ชุดฝาถังแล้วก็จะมีเอ่อเขาเรียก pop-up
อ่าฝาถัง pop-up
อืม
เดินช้าๆหน่อยตากล้องอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคนดูดูไม่ทัน
อืม ดูไม่ทัน
ตากล้องมาใหม่ครับ
อ่าว่าใหม่เพิ่ง
มาอ่ามาจากฮอลลีวูด
ใช่ใช่เพิ่งสั่งเพิ่งสั่งมาเพิ่งลงเครื่อง
อ่ามามาจากฮอลลีวูด
คันนี้เนี่ยรถคันนี้เนี่ยอ่าเขา แต่งเคยแต่งเป็นยกแฮนด์โหนมา
ก็คือเคยยกสูงงี้
ใช่ยกสูงขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นชุดสายเนี่ยจะเป็นแมกนัมสายคันเร่ง
อ่า
สายคลัตช์คลัตช์นี่
ครับผม
รถตัวนี้เป็นคลัตช์ไฮดรอลิกนะ
อ่าเป็นไฮดรอลิกคลัตช์
เป็นไฮดรอลิกไฮดรอลิกคลัตช์
ครับ นี่นี่มีปั๊มอย่างนี้
นี่มีปั๊ม
ขับง่ายนิ่มๆเลย
อันนี้เป็นปั๊มเชลนิ่มๆเลย
ปั๊มเชล
No. ชอบเล่นอ่ะ
ชอบเล่นนะเฮีย อ่ะ
<laughs> แล้วก็
มีอะไรครับเฮีย
ไฟท้าย
เป็นไฟท้ายเป็นเลน smoke
เลน smoke
ครับ
เบาะนี่ตรงยุคนะ
อ่าเป็นอย่างนี้เลยมาอย่างนี้เลย
เป็นอย่างนี้เลยเฟี้ยวๆนั่งของแท้แท้หวะ
อืมหนังแท้ <laughs>
อ่าตัวนี้เนี่ยมันมันจะมีเบาะคนซ้อนที่เป็นเป็นเบาะให้อีกตัวหนึ่ง
ครับ อันนี้คือแถมให้เหรอครับเลย
แถมให้ครับ
เอามามากับรถอ่าโอเค
แถมให้เลยแถมให้เลย
เป็นแฮนด์แต่ง
เป็นรู้สึกเป็นแฮนด์แต่งใช่ไหมเพราะว่าตัวแฮนด์เดิมมันจะเป็น
ครับเป็นแฮนด์แต่งใช่ ก็เหมือน Fat Boy ธรรมดา
ปีก ใช่เป็นธรรมดา
จะไม่กว้างขนาดนี้ อันนี้จะขี่สบาย
ใช่ ใช่ขี่สบาย
กระจกนี่ก็กระจกแต่ง
ตกแต่ง
ก็แต่งตรงปีพวกแก๊ปไฟพวกอะไรอย่างงี้ก็แต่งมา
ใช่ใช่ใช่
อืม สวยๆนะครับ คือสีสันนี่คือแบบว่าจี๊ดจ๊าดนะฮะ
ก็ดี เท่าไหร่อะบอยวิ่งเท่าไหร่
วิ่งมาหนึ่งหมื่นอ่า ลองดูครับ ตากล้องหนึ่งหมื่นแปดพันไมล์ อ่านี่เป็นอ่า ยู เอส
ยู เอส Spec
เป็น ยู เอส spec นะครับ เป็น ยู เอส spec หนึ่ง H D นะครับ
หนึ่ง H D
อืม
ก็ที่เหลือก็ปกติ ไอ้พวก ครอบโช้ค
ขอเช็ดซะหน่อยครับโครเมียม
หรือพวกครอบโช้คตัวนี้ แล้วก็ rain smoke อันนี้ basic
อ่า
basic หมด
นี่พร้อมออกทริปเลยนะครับเนี่ยไฟเฟย
โอ้ยสบาย
อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งให้ดูสักนิดหน่อย
อีกแล้ว
นะ นั่งให้ดูสักนิดหน่อย นี่
มันจ้าซะเหลือเกิน
สวยงามตากล้องลองแพนไปข้างหน้าหน่อยครับ ไฟสวยๆ ดู คือพูดง่ายๆว่าเครื่องเนี่ย เครื่องเนี่ยตามตามเพื่อนทันแน่นอนนะครับ ตามเพื่อนทันแน่นอนร้อยสาม
สวยๆ ไม่สวยอย่างเดียวคนค่อม ต้องเป็นผู้หญิงถึงสวยไงเรามันจะหล่อไง
อ๋อโอเค ครับผม
ออกแนวหล่อๆไปหน่อย
สวยนะ ได้อยู่
คิด คิดเห็นถึงแฟตบอยเนี่ยนึกถึงอะไรรู้ไหม
นึกถึงอะไรครับ
อาร์โนชวาสเนเกอร์
อ่า
ที่เป็นแฟตบอยโล
อ่า
อ่ะยุคยุคยุคของเขาจะเป็นอย่างนั้น
ยุคโอ้ยอาโนนี่ยุคคนเหล็ก
คนเหล็ก
อ่า คนเหล็ก คนเหล็ก
เออคนเหล็ก
สมัยก่อนก็จะมี คือเดี๋ยวนี้ผมต้องบอกงี้ว่ามันเป็นรถที่ผลิตมายาวนานอะเริ่มต้นมาปี เก้าสิบ อ่ายุคยุคเก้าสิบ
เก้าศูนย์
ต้นๆเลย เป็นหัวเหลืองขึ้นมา ยุคใหม่ๆมาก็ เอ่อ จะเป็นหลังยางหลังแบบ สองร้อยสี่สิบ
ใช่
ทำเป็นยางโตไปอีกทรงหนึ่งไฟหน้าเหลี่ยมอะไรพวกนี้ครับ ก็ถ้าใครชอบเก็บ ชอบความคลาสสิก โดยที่ มีสีสันออกจากโรงงาน ก็ตัวนี้ก็ ตอบโจทย์นะครับ
ใช่
แล้วก็พูดตรงๆนะ ราคาไม่ไม่แพงด้วย
ไม่แพง
นะครับ เป็น ซี วี โอ หรือคนยุคนั้นเขาเรียก skimming
Screaming Screaming
อ่า ถ้าคนแบบ
เอส บี
อ่า ถ้าคนแบบว่าตรงยุคนะ เขาจะเขาจะไม่ค่อยเรียก
อืม
ซี วี โอเขาจะเรียก skimming
อ่าเขาเรียก Screaming Fat Boy Screaming ร้อยสาม
ใช่ Fat Boy Skimming ใช่ ก็ ประมาณนี้
ฝากฝากไว้ในอ้อมอกน้ำใจ
อ่า ถ้าใครชอบแนวนี้ความคลาสสิกชอบเก็บชอบเอ่อสะสม
สะสมจริงๆแล้วถือถือว่าเป็นตัวสะสมได้เลยนะตัวนี้
ตัวนี้ก็ คือถือว่าเป็นตัวสะสมใช่
ตัวสะสมได้เลย
สภาพนี้แล้วปีปีศูนย์หกแต่สภาพแบบนี้เนี่ย เจ้าของเก็บดีมาก
เก็บดี
นะครับ เก็บดีมากก็ ถือว่า ได้ไปเนี่ยคือคุ้มเลยออกทงออกทริปขับได้ปกติวิ่งมาหมื่นแปดเอง
พร้อมใช้งาน
ใช่พร้อมใช้งานแล้วก็รับประกันยังไงครับช่างติ่ง
เหมือนเดิม รับประกันรับประกันเครื่องกี่เดือนนะ
อ้าวช่างติ่งก็บอกไปที่กี่เดือนล่ะครึ่งเดือน
อ่า เดือนครึ่ง เรื่องรับประกันเครื่อง CLINIC HD เหมือนเดิมเรารับประกันเครื่องหนึ่งปีเต็ม
ครับผม รับประกันเครื่องยนต์หนึ่งปีอ่า
หนึ่งปีนะครับ แล้วก็เช็คระยะฟรีค่าแรงหนึ่งปีเหมือนเดิม
โอเคพูดง่ายๆว่าดูแลกันเหมือนเหมือนเดิมทางร้านเราก็ขายไปหลายคันแล้ว
เหมือนเดิม ดูแลกันดูแลกัน
แล้วก็มีพี่ๆเข้ามาให้เราดูแลอย่างต่อเนื่องใครที่เป็นลูกค้าเราก็รู้กันอยู่นะครับรู้เขาเรียกว่ารู้มือกันอยู่
ลูกค้า รู้มือรู้มือ
อ่าราคาดีกว่าครับ
ราคาตอนแรกว่าจะเปิดสักเจ็ดแสนกว่า
ราคา อุ้ย
แต่พี่ว่าแม่งไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
อ่า
แต่ถ้าเอาเอาแบบว่าฉลองปีใหม่จีนตรุษจีนนะ
อ่าเพิ่งผ่านตรุษจีนมาเป็นเดือนเฮงๆเอาสวยๆไป
เพิ่งผ่านตรุษจีนไป เดือนเอง เอาไป เอาไปหกสี่เก้า
โอเคครับผมหก
หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน
หกแสนสี่หมื่นเก้าพันอ่ามีทะเบียนพร้อม เอกสารอะไรทุกอย่างถ้าเกิดว่าอยากจะดำเนินการโอนเอินจัดไฟแนนซ์อะไรก็ทัก
ได้เลย
เข้ามาได้เราดูแลให้เต็มระบบนะครับตั้งแต่วันที่เข้ามาดูจนถึงวันที่
รับรถออก
อ่ารับรถออกไปจนถึงวันที่ขี่
แม้กระทั่งออกทริปด้วย
อ่าก็ดูแลกันนะครับก็ประมาณนี้ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับหกสี่เก้าพร้อมทะเบียนก็ฝาก
เราต้องดูแลอยู่แล้ว หกสี่เก้า
CLINIC HD ด้วยครับผม ขอบคุณมากครับ
โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ